พอพอพอ
จากสวนจากสวนน้ำก็บ่ไกล
นี่ก็ประกายเนาะบ้านดงบ้านลาดแค่สี่กิโล
ผมอยู่
ประมาณนี้กิโล
อยู่ใกล้ๆ ได้ได้พอยี่สิบห้าบ่เนาะ
มันนั่นล่ะก็เพิ่นยี่สิบห้าแล้วพอ
รถก็ได้ยี่สิบห้าอยู่เนาะ แล้วคือไป อยู่ใต้ดินนะมันจะว่าจังไงดีล่ะ คือเวลาผมปลูกเนี่ย ผมจะเอาหมัก ผมจะหมักขี้หมู พอหมักขี้หมูเสร็จปุ๊บเอานี่ห้องก้นแล้วก็ขี้หมูใส่แล้วก็ห้องอีกทีนึงแล้วดึงกบ ประมาณนั้น แล้วก็แต่โคโดมาใส่มันมันจะมันจะ
เพาะเชื้ออย่างนั้นเนี่ยเอาดิ
เรียกว่า ประมาณนั้นแหละครับมันจะซอยได้มันจะซอยเห็ดจุลินทรีย์ได้ดี ดินดินเค็ม ก็เพียงแต่ว่าเขาเขายังไม่รู้วิธีการมันเท่านั้นเอง
บาดมันที่ตายเอาปุ๋ยไปใส่มันแล้ว มันได้สองเดือนแล้วก็ใส่ปุ๋ยก็ว่าใส่บ่หลายดอกว่ามันปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์เคมีแล้วก็ก็ว่ามันใส่ได้มันลองบ่แม่นน่ะตายเอาละเอาทำนี้ละ
อ่า
ไปแล้วเอายางมัดบัดนี้ มาเห็นมีเสียกเส้นใหญ่อยู่เด้อพ่อ
ฮะ
ถ้าถ้าบ่ถ้าบ่มัดสมมติว่าถ้าบ่มัดที่ผม
เห็นมีเสียกเส้นใหญ่อยู่
ผมขับออกไปมันจะตกบ่
ขั้นตกหลุมก็อาจที่ตก
เดี๋ยวมีเสียกมัดให้อยู่ตัว
เดี๋ยวจะจะมัดกันเหนียวแล้วกันเนาะเดี๋ยว ลงไปถนนแล้วรถตามเลยชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนคือเขาก็เดือดร้อนหรอก
พ่อเว้าดูพ่ออันที่เอาไปลง YouTube ให้มันเป็นนั่นฟางอัดก้อนก้อนใหญ่เอาเครื่องหยังก็อัด
เอออันนี้มันเอาเครื่องของนิวฮอลแลนด์อัด รู้สึกว่ามันมีก้อนใหญ่
ใหญ่ใหญ่ก็ปกติบ่
ใหญ่กว่าของคูโบต้านะของคูโบต้า
โทรเบอร์ใดโทรเบอร์ใด จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่คันคนโทรสั่ง
ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ศูนย์เก้า
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวหาไอ้ปอนั่นมามัดให้
พี่ได้กี่ก้อนล่ะพี่
นับได้จากก้อนละพ่อ ได้นับบ่ล่ะ
หนึ่ง
ไม่ได้นับด้วยใจหรือ
มันมีสามข้างล่าง
ไม่ยากพี่เดี๋ยวจะเป็นลูกค้าประจำกันนะแล้วผม
จ้ะ
ผมจะเอามาเอาประจำอยู่
มีบ่แม่นมันมีแต่อยู่นี่บ่จ้ะหรืออยู่ทางอื่นเขาเจ้าก็มีอยู่คือกัน เฟียงเนี่ย
ระวังเนี่ยระวังมดเนี่ยนะเพราะนี่มันเนี่ยนะหลายหลายเนี่ยนะ
อ๋อจ้ะหนูโดนมันยังอยู่ว่าหั่น
มดคันเนี่ยนะ
จากแล้ว
อ่าก้อนอัดเฟียงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะใครสนใจก็โทรได้ตามเบอร์โทรนั่นแหละ เดี๋ยวฟังสิอันแปะเบอร์โทรไปให้
เจ็ด แปด
อันนี้มีพนักงานไอ้เพิ่นลงให้เนาะค่ะมารับเองถึงสวนเลยมารับเองถึงโกดังเลยค่ะ
เก้า สิบสอง
อ่าตอนนี้มีสต็อกอยู่ประมาณพันกว่าก้อนแล้วจ้ะ
สามสี่ แปด แปด
สต็อกไว้เป็นพันพันก้อนเลยนะคะ
แปดก้อนเจ็ด
ที่ไร่สุบินของเรา
แปด สามสิบมันไม่สามสิบบ่
โมยากโมยากพี่
บ่ยากให้เราโทรมาบอกก็ได้
ผมคนลงผมก็นับ
นับเข้าไปก่อนก็ได้บ่พอก็ค่อยเมาอีก
ไม่เอา
บ่เป็นหยังดอก
ประมาณไว้ <laughs>
ผมผมโอนเข้าบัญชีแล้วพี่ผม
ลงไปมันมีแค่หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดอันนี้แปด
ให้เพิ่นขนลงก็จังอันนั้นก็ได้ดอก
เอ้ยพี่พ่อเอเอเอพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคนลงเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้